Cause I ever use that.
สวัสดีครับวันนี้มา
สวัสดีครับ
เจอกับช่างโต้งฟีนิกซ์อีกแล้ว เจอกับช่างโต้งฟีนิกซ์ก็ต้องมีสีที่แซ่บๆเนาะวันนี้น้องบอมอยากทำสีก็เลยมาปรึกษาพี่เนาะอยากได้สีประมาณไหนครับ
ใช่ครับพี่โต้ง ก็วันนี้ที่บูมคิดก็ประมาณสีเทาควันบุหรี่อะครับออกแนว
สีเทาควันบุหรี่
เทาๆสว่างๆนิดนึง
ให้ดูเปลี่ยนลุคเลยเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ อยากได้เปลี่ยนลุคเลยโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันเปลี่ยนลุค
จัดไป
We just warming up now.
เย้ เสร็จแล้วสี ชอบไหม
ชอบครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับตอนที่เปิดผ้าออกมาแทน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 
กับสีใหม่ ปึ๊บ สวยเลย เกาหลีมันไม่สีเพราะว่าเราหล่อกว่า
ชอบ ไม่ขนาดนั้นครับแต่สีผม
ชอบเลย
เสียงกว่า
น้องบอมน้องบูมมาเปลี่ยนลุคนะครับทำสีเทาควันบุหรี่ประกายมุกออกโป่งๆใสๆเลย
ถ้าเกิดจะต้องการเข้มขึ้นก็มาเติมได้
นะ มาเติมได้เรื่อยๆเลย สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนลุคต้อนรับซัมเมอร์นี้ก็แวะมาหาพี่โต้งได้ที่ Phoenix at One นะครับ มาเลย
แล้วเจอกัน
แล้วเจอกัน